สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราจะ ไปกันที่ ที่ไหนวะ Bangkok World นะครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจำลองเป็นย่อส่วนแล้วกันของสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยของกรุงเทพนะมาไว้ที่นี่นะครับ ซึ่งเขาเปิดบริการมานะครับผมวันที่เราอัดคลิปเนี่ยก็น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีได้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนที่มันเปิดแรกๆเนี่ยเรา เราก็เห็นว่าเออเป็นโปรเจกต์ที่มันน่าสนใจนะแล้วเราอยากจะมาดูนะครับ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็ลืมนะครับ จนวันนี้เนี่ยเรา เราได้มีโอกาสนะครับ ไปค้นเจอแล้วก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปดูกันหน่อยละกันว่าอัปเดตตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่านไปเนี่ยหลังจากเปิดตัวเนี่ยไปสักประมาณเกือบ หนึ่ง ปีเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับกับ Bangkok World ครับ ซึ่งตัวโครงการนะครับผมตั้งอยู่ติดกับถนนสวนสยามนะครับนี่แล้วก็เห็นทางเราเห็นไหมครับนี่เป็นเมืองจำลองข้างหลังแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราพาไปทัวร์กัน ก็ถ้าเราเข้ามาจากตรงกลางนะครับ สิ่งแรกที่จะเจออันดับแรกก็คือ แบบจำลองอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นี่
ประชาธิปไตย
<laughs> เอาไม่ใช่ครับแบบอันนี้แบบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของจริงเนี่ยเราไม่เคยได้เข้าใกล้ขนาดนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแบบจำลองนะเราก็เลยจะเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยนี่เลี้ยวมาทางด้านขวานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับร้านรวงต่างๆเนี่ยหายไปพอสมควรนะครับนี่อีกตึกหนึ่งนะครับก็คือเขาจำลองเป็นไชน่าทาวน์ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เดินเข้ามาด้านในของที่เป็นอาคารไชน่าทาวน์นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะตึกแบบนี้ แล้วก็มี ร้านขายของอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้อ่าซึ่งเข้าใจว่าถ้าช่วงแรกๆเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีของขายถึงสามชั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยร้านรวงอยู่ที่ชั้นหนึ่งซะเป็นส่วนใหญ่เนาะก็มีร้านขายกระเป๋าขายของจิปาถะนะครับ รวมไปถึงขายของกินด้วย นี่นะครับ ถัดมาไชน่าทาวน์ก็ต้องมีประตูนะครับผมซึ่งเขาจำลองมานะครับ ชื่อว่าประตูบางกอกไชน่าทาวน์นะครับ ก็ตั้งอยู่ติดริมถนนเลยนะครับ แบบนี้ถัดไปจากประตูไชน่าทาวน์นะครับ เราก็จะเจอกับ ศูนย์อาหารนะครับ นี่เขามี food hall อยู่ นี่นะครับเดี๋ยวเรากำลังไปดูสำรวจ food hall หน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ภายใน food hall นะครับเขาจะตกแต่งแบบเป็นยุคโบราณนะครับ นี่ก็คือจะเป็นแบบจำลองเหมือนเมืองยุคหินนะครับ นี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ยังมีร้านขายอาหารเนี่ยอยู่บ้างนะครับปะปาย อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเป็นประตูบางกอกพาหุรัตน์นะครับ คือจริงๆคล้ายลักษณะคล้ายกับประตูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีขาย เสื้อผ้านะครับ นี่เป็นตึกเขาบอกว่าเป็นบางกอกพาหุรัตน์นะครับ ก็ขายเสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูหน่อย ภายในก็จะขายเสื้อผ้านะครับ ผมนี่ก็เป็นจำลองเป็นพาหุรัตน์มานะครับ นี่ปึ๊บแบบนี้ ข้างในนี้ติดแอร์นะครับ เดินถัดออกมานะครับ จากตึกพาหุรัตน์นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของอะไรอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะมีสวนหย่อมอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ก็ ทางตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางที่เชื่อมกับ สวนสวนน้ำสองสวนสยามนะครับ นี่เขาจะมีป้ายบอกนะครับว่า ทางเข้าสวนน้ำนะครับ ถัดมานะครับ ผมถัดมาด้านข้างของเจ้าตัวเรือเมื่อกี้เนี่ยก็จะเขาจะเป็นในส่วนของเหมือนคล้ายๆศาลเจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในกัน ถือว่าทำออกมาแล้วก็ตกแต่งได้สวยงามนะครับสำหรับ ที่จุดนี้นะ ตรงข้างๆตึกของอาคารพาหุรัตน์นะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้า ผมเขียนในเห็นในแมปเนี่ยเขาเขียนไว้เหมือนกับว่าเป็น floating market นะครับก็คือเป็นตลาดน้ำแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ร้านรวงน่าจะหายไปพอสมควรก็คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเจ้าตัวตลาดน้ำเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยเขาทำออกมาได้ดีนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยร้านเนี่ยถูกปิดไปเกือบหมดแล้วนะครับบนจุดตลาดน้ำนะครับผมนี่ก็จะเห็นว่ามีสะพานทางเชื่อมตรงนี้อยู่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสะพานทางเชื่อมเนี่ยเขา ทำคล้ายๆกับเมืองเวนิสนะครับผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวพยายามหา ขึ้นมาแล้วกันนะครับว่าสะพานอันเนี้ยมันมีชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่าเขาก็จำลองมาคล้ายๆกันนะต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ไม่ถึงกับเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นการสร้างให้แบบมันใกล้เคียงกับแบบของเมืองไทยมากกว่านะครับส่วนด้านขวาของตลาดน้ำนะครับก็จะเห็นว่าเป็น Dinner Theater นะครับตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจดูกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย ทางด้านซ้ายจะเห็นเป็นตลาดน้ำของเดิมนะครับนู่นเห็นลิบๆอยู่เนี่ยมีเสาจำลองเป็นเป็นจำลองเสาชิงช้าอยู่นะครับไอ้ที่ด้านขวาที่เราบอกเมื่อกี้นะครับก็คือบางกอก Dinner Theater เนี่ยเขาบอกว่าเป็นศูนย์การแสดงนะครับศิลปวัฒนธรรมไทยร่วมสมัยนะครับแล้วก็ห้องประชุมห้องจัดเรียนมาตรฐานนะครับนี่ก็ ใครสนใจนะครับสแกน pause ไว้แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เดินถัดมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับแบบจำลองของป้อมพระสุเมรุนะครับนี่ ก็อยู่ด้านหลังเราแบบนี้นะครับต้องบอกว่าสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปนะครับสำหรับแบบจำลองของป้อมก็ถ้าเดินขึ้นมานะครับบนแบบจำลองของป้อมพระสุเมรุเนี่ยข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็น ในส่วนของ สวนน้ำนะครับของสวนสยามนั่นเองนี่ก็จะเห็นเครื่องเล่นต่างๆนะครับนี่นะครับทางหน้าเข้าสวนสนุกสนาม Siam Amazing Park เนี่ยก็จะเห็นเป็นเสาชิงช้าจำลองนะครับอยู่ด้านหน้าขนาดใหญ่นะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าสวนสยามนะครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูกันคือเจ้าตัวเสาชิงช้าเนี่ยเท่าที่ผมดูจากสเกลเนี่ยเหมือนเกือบจะเท่า ขนาดจริงเลยนะครับผมไม่แต่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองหาแล้วลองมาเปรียบเทียบให้นะครับว่ามันเท่าขนาดของจริงหรือเปล่า ก็ข้างหลังเสาชิงช้านะครับก็จะเป็น ที่ผมบอกก็คือเป็นทางเข้าสวนสยามจริงนะครับก็จะเป็นโดมแบบนี้นะครับอยู่ข้างในก็ถือว่ากันต้มกันร้อนได้ดีนะครับสำหรับตรงนี้ข้างหน้าที่จำลองมานะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจำลองจากตึกอะไรนะครับแต่ว่าคล้ายๆกับแถวราชดำเนินใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าตึกเนี่ยเขาจำลองมาจากตึกอะไรหน้าก็จะมีของขายอยู่นะครับผมของขายเล็กๆน้อยๆนะครับใครออกมาจาก สวนสนุกนะครับก็หิวเกิดหิวนะครับตอนเย็นก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ด้านหน้าก็จะมี Bangkok Organic Market อยู่นะครับก็ถ้าเกิดใครนะครับมีโอกาสได้มาเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เดินดูสักรอบหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยรอให้มืดสักนิดนึงนะครับแล้วเขาจะเปิดไฟเนี่ยซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดน่าจะเปิด ช่วงเช้าไม่แน่ใจนะว่าเปิดกี่โมงเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้แต่ว่าปิดประมาณสองทุ่มนะครับก็เขาจะมีจัดไฟนะครับเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้นะก็ตามจุดที่ผมบอกต่างๆนะครับผมเขาจะเปิดไฟทั้งหมดเลยนะก็เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนนะครับก็จะเห็นว่าเขามี จัดแสงไฟไว้เนี่ยสวยงามนะครับตลอดทางสว่างไสวนะครับไม่น่ากลัวอันนี้สะพานที่ผมพูดเมื่อตอนก่อนหัวค่ำนะครับอันนี้พอตอนกลางคืนเขาจัดไฟไว้สวยนะครับเห็นไหมครับนี่สวยเลยทีเดียวนะสำหรับ ตอนกลางคืนอันนี้ก็เป็นในส่วนของป้อมพระสุเมรุนะครับผมที่เป็นแบบจำลองเนาะตอนกลางคืนนี่เขาก็จัดแสงไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยครับจบไปนะครับสำหรับที่ Bangkok World นะครับก็ใครเนี่ยที่มีโอกาสนะครับผมก็แนะนำนะครับลองมาเดินเล่นถ่ายรูปเล่นดูนะครับโดยส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวก็คือว่า ผมเคยไปหลายๆที่นะครับที่เขาทำแบบจำลองหรือว่า จำลองสถานที่ต่างๆเนี่ยมาก็หลากหลายที่นะฮะ คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย ไม่ได้มีความมั่วคือมีความเป็นคอนเซปต์นะครับผมของสวนสยามอยู่ครับแล้วก็แบบจำลองที่เขาสร้างมาเนี่ยก็คือรายละเอียดเนี่ยถือว่าเก็บได้ดีนะครับคือบางที่เนี่ยเหมือนกับว่าขอให้ได้มีอ่ะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่ได้ detail เยอะนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ย detail ดีนะครับแล้วก็จัดแสงได้ดีนะครับสำหรับใครที่มาช่วงเย็นๆหน่อยนะครับส่วนร้านรวงเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็อาจจะปิดไปเยอะพอสมควรนะครับเหลือเหลือร้านที่แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามากันเยอะๆนะครับผมร้านเขาก็อาจจะมีกลับมาขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ